ต้นหอมผักชีผักแพรวสะระแหน่ อร่อยเนาะหอมพริกลาบ
อือหือ
ลาบ
ทำยังไงเลยพี่น้อง
ลาบยังกล้าเนาะ
อืม
เฮ็ดเมนูขึ้นทางเหนือแล้วมื้อนี้เป็นลาบเนื้อเนาะ แล้วที่ใส่พริกลาบ พริกลาบ แล้วก็ที่ใส่ดีขมๆจ้ะ เครื่องในนี่เราก็เอาไปลวกพอสะดุ้งจักหน่อยหนึ่งจ้ะ หั่นชิ้นโตๆเวลาเคี้ยวก็จะลำบากหน่อย ตับ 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 สุกครึ่งไม่สุกครึ่งนะผักของเราก็สิมีต้นหอมผักชี แล้วก็ผักแพรวสะระแหน่เนาะ ต้นหอมผักชีพริกลาบ เกลือ ก็ผงนัวของเราอีกจักหน่อยเนาะ นัวเด้ คนเข้ากันแล้ว คนพริกลาบกับเนื้อเข้ากันแล้วเราก็ใส่ดีลงไปเลยจ้ะ ขมมากขมน้อยแล้วแต่เลย ขมอำลำเลยแล้ว ขมดีค่ะแกบัดนะ ใส่เครื่องในลงไปเลยจ้ะ ใส่ผักลงไปเลยจ้ะ ต้นหอมผักชีผักแพรวสะระแหน่ โอ้ยหอมคักอ้วน เรียบร้อยแล้วจ้า ลาบเนื้อของเรา ไป กินนำกันเลย สวัสดีจ้า เมนูลาบ ลาบเนื้อเนาะ ลาบเนื้อจ้ะ ใส่ดีขมขมขมอมลำจ้ะ ผักเต็มถาดเลย วันนี้ได้ผักไอ้นี่มา สะเดาจ้ะ ได้ผักสะเดามา มะระขี้นก ไปจ้ะ ไปกินนำกันจ้า
ข้าวยากเหรอ
กินของดิบเราต้องฆ่าพยาธิเนาะ ท่านได้กินกับแกล้มอยู่ <coughs> ตับอะ ตับแบบ
อืม
อืม อร่อย เนาะ
อืม
อันนี้จะเหนียวไหม
เหนียว ตกคอครับ
อร่อยเนาะ หอมพริกลาบ ผักสะเดานี่สวยสวย อืม
สะเดาขม
สะเดาขม อร่อยอ่ะอ้วน
ทำยังไง
เนื้อสดดีมากเลยเนาะ
อืม
เนื้อแบบ สดๆเลยอ่ะ อืม
อืม
อร่อย
เหมาะ
กินกับ ข้าวเหนียวเนาะ เป็นกับแกล้มอย่างดีเลยอ้วนเอ้ย อืม
ฟังโป๊ะฟังขวดนะ มันกูกัน
เนาะ ต้องคู่กันเนาะ เอาไปเอามามันก็สิคู่คักกว่าเราอีกแล้วเนาะ เอ้ยบ่แม่นคู่คักกว่าเขา แบบ ตับสะดุ้งได้แบบหวานมากเลยอ้วน สะเดามันงามมากเลยเนาะ เพิ่งเคย
หอมที่รัก
อืม พริกลาบนี่ก็ทำอะไรได้หลายหลายอย่างเนาะ
นี่เขาอย่างเงี้ยอย่าง
อืม อยู่ที่เราจะทำอะไร
แล้วแต่งเนาะ
อร่อย ดัดแปลงได้ เอามา adapt เอาเนาะ อืม
อือหือ
อืม กินได้ สะเดานี่กิน มันขมแบบขมขมสิเนี่ย
ผมแต่
อืม
ผมอ่ะ
แต่มันก็ เข้ากับพวกลาบเนาะ
อืม
เอาไปย่างไฟเนาะ เป็นแต่แซ่บ เป็นไงผ่านไหมฝีมือทำลาบเขา
ผ่าน ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกของการทำลาบเหนือได้นี่ เปิดประสบการณ์ใหม่
รักเนี่ยกินคนเดียวใช่ไหม เจ็บไร
รู้เนาะ
ลูกกับได้กินเมื่อแล้ว มันกล้ากินจ้ะ ก็ไม่ไงเลยพี่น้อง
ลาบ ลาบเนื้อกาเนาะ
อืม
ลูกนี่เราทำกินเองได้ไหม ไม่ได้เหรอ มันหลายขั้นตอนเหรอ
เดือดมันต้องคั่น
อืม
จะใช้ตั้งแต่ ข้าวใหม่ๆ
เหรอพูดได้ลองชิมตับปะ ตับแบบเขาลวกตับได้ได้สวยมากอะแล้วแบบ ข้างนอกมันเป็น
กรอบนอกนุ่มใน
เออนั่นแหละมันดีมากอะ แต่ถ้ากินดิบๆเลยเขาก็ไม่ไหว แล้วถ้าแบบนี้หวาน
แล้ว
อืม
มันคาดกิน อืมแต่ตัวตาตรง
อืม หลอกล่อนะ <laughs> อร่อยตับเด็ดมาก ปกติตับดิบอ่ะเขาก็ไม่ไม่ไม่สู้เท่าไหร่หรอกมันต้องกินคำเล็กๆเนาะแต่แบบเนี้ยมันหวานอ่ะมันไม่ได้กลิ่นของตับเยอะเกินไปอ่ะ กินกับไอ้เกี๊ยวเปียเนาะ โอ้ เนื้อมันเข้ากัน โอ้ อร่อยมาก ถ้าเป็นลาบทางอีสานก็จะใส่ข้าวคั่วพริกป่นมะนาวเนาะ
อืม นี่เขา ซอยพริกใส่ก็ได้นะ
อืม
เป็นแว่นเป็นแว่นเนี่ย
ชอบชอบเผ็ดใช่ไหม
ตะไคร้ซอยก็ได้ ตะไคร้ซอยเป็นแว่นเป็นแว่น
เนาะ
อืม
อันนั้นซ่าปะ
อันนี้ก็ยังได้
เนาะ
แล้วแต่เขามัก
แบบเนื้อสดดีมากแล้วเนาะ
อืม
แล้วฟักเนื้อนี่บุ้ย ละเอียดดีครับ ละเอียดยิบ จากเครื่องในเราเอามาลวกสะดุ้งก่อนเนาะ
ซอยบางๆเขากินอยากไว้ มันเหนียว
ไปไหนงาม ไปไหนงาม ปลูกเอง
ต้องซื้อเนาะ
อืม
อันไหนปลูกได้ก็ปลูก
ถึงจะเป็นพื้นที่หลังบ้านน้อยๆเนาะ พี่บอมทำอะไรครับ
ถึงจะเป็นหลังบ้านคนอื่นเขาก็ปลูก
<laughs> หลังบ้านคนอื่นเราไปปลูกยังไง เพราะใจตับครับ แซ่บแฮงนี่อ้วนเอ้ย
อืมอืมอืมหนังเข้ากัน
อืม
เอาเพชรมากับทะใจค่ะ ใส่พริกกัน มันจะเค็ม ตอนนี้เริ่มเผ็ดอยู่นะ
มันดีดปากตับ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 
แกวน
<laughs>
ที่ปิดปาก
มันดีดปากอ่ะ
อืม ผักแพรวก็ดีปัง
มันเขาเรียกว่าอะไรนะ
แกวน เครื่องเทศนะ
มันชาปากไหม
อืม
บ่
เอากันยังไงไม่ต้อง กินเพื่อปีเพื่อน้องเนาะ เด็ด เดี๋ยวเอาไปปักตัวขึ้นนี่
อืม ผักแพรว อร่อย บ่ ตับอ่ะ
อืม
เป็นแบบ อ้วนบอกว่าอะไรดาวล้อมเดือน
อืม
เหรอ แซ่บเลย ไปบ่เฮา
อืม
เนาะ
ติดปาก
เราติดบ่อยจังฮะ เอ๊ะหรืออยากจะอ้อน มุมน่ารักคือปากนี่เหรอ
อืม
อืมอร่อยมาก ถ้าเป็นทางภาคอีสานเนาะลองไปเฮ็ดเบิ่งจะแซ่บ ลาบเนื้อของทางภาคเหนือที่หอมกลิ่นพริกลาบกลิ่นสมุนไพรด้วยเนาะ หอมกลิ่นสมุนไพรหอมกลิ่นผักแพรว ของทางภาคเหนือก็จะมีพวก หอมมะแขว่นเนาะ
ไม่หอมป้อมอย่าง
เออ
มันจะหอม
อร่อยดีอร่อยจ้ะตอนแรกก็เป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับนี้คือกันเพราะเพราะพอได้มากินแล้วโอ้แซ่บแซ่บคัก อร่อยเนาะไปแล้วเนาะ
ค่ะ
สองเฮาสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้าสวัสดีจ้า